ฮู้ฮู้ฮู้สวัสดีครับทุกคนผมคือ dusekkar ที่มาจากทีมฟอร์เทนั่นเองเย้ น่าจะใช่หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแล้วผมคือ medic จาก ที เอฟ สอง ครับทุกคนเป็นตัวจริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยแล้วเปิดมาทำไมเขาล่าผมเลยวะเนี่ยใจเย็นเพื่อนโอ้ยแย่แล้วเปิดมาโดนล่าเลยใจเย็นปล่อย medic คนนี้ไปก่อนได้ไหมวะหนาโอ้โหซวยดันโดนด้วยไงโอ้ผมจะตายแล้วเปิดมาเขาก็จะฆ่าผมเลยใครก็ได้ช่วยผมทีผมก็แค่เป็น medic เองเฮ้ย medic จาก ที เอฟ สอง ทำอะไรให้นายหมั่นไส้อะเพื่อนโอเคเหมือนตอนนี้เขาวิ่งอ้อมไปนู่นแล้วงั้นเราถอยเลยละกันโอ้น่า dusekkar นี่นะ dusekkar วีสองช่วยฉันด้วยฉันคือ medic ที่สามารถ uber charge ได้อะฉันจะ uber charge พวกนายให้เป็นอมตะกันไปเลยอะถ้าเป็นเกมจริงก็ทำให้เป็นอมตะได้แหละแต่ว่าถ้าเป็นใน Forsaken ปุ๊บก็ทำไม่ได้แล้วอมตะเดี๋ยวทำได้แค่เอออึดขึ้นมานิดหน่อยแต่ว่าไม่ต้องห่วงในฐานะผมนะเป็น medic ผมจะรักษาทุกคนให้ดีที่สุดแล้วก็จะทำให้ทุกคนนั้นเป็นคนที่แข็งแกร่งด้วยพลังแห่ง medic uber charge ของผมและตอนนี้ผมต้องการความช่วยเหลือจาก Engineer Gaming มากๆไม่ทราบว่าเขาอยู่ไหนผมก็ไม่รู้แล้ว Engineer Gaming นายอยู่ไหนฉันต้องการความช่วยเหลือตอนนี้มันมีสัตว์ประหลาดอะไรก็ไม่รู้ตัวสีชมพูชมพูเป็นก้อนชมพูเดินได้ตอนนี้มันเออกำลังไล่ฆ่าคนอย่างอาละวาดไม่นะหมอผมมาช่วยหมอแล้วนี่ไง uber charge ใส่เลยอ่ะเป็นอมตะซะนั่นแหละหมอฆ่ามันโอเคหมอน่าจะใกล้ตายเร็วๆนี้เอาเป็นว่าผมไม่ยุ่งดีกว่าไปแล้วเพนยาวๆโอ้ท่าทีไม่น่าดีแล้วหมอจะรักษาใครดีวะเนี่ยเฮลวี่เฮลวี่อยู่ไหนหมอต้องการเฮลวี่ให้มาช่วยเหลือด่วนตอนนี้หมอเจอตัวปีศาจอะปีศาจตัวก้อนชมพูนั่นมันดูเออดูหล่อเท่เกินไปเราไม่ได้ต้องการให้เออมาชาของเฮลวี่ไล่ยิงโดยด่วนเอาแล้วแล้วตอนนี้เพื่อนก็ไล่คาถาโดริมีฟาซอนแต่ว่าเหมือนไล่ใส่ไม่โดนผมนะครับผมตอนนี้ผมก็ชาร์จใส่เพื่อนก่อนนี่เนี่ยแซปไปโดนไปหนึ่งทีแล้วก็ให้ uber charge เลยเรียบร้อยแค่นี้แกก็จะฮิวแรงขึ้นแล้วก็อึดขึ้นแล้วอ่ะนั่นแหละเพื่อนรีบเพ่นไปนายต้องรอดให้ได้นะแถบไปนะผมว่าแถบไม่น่ารอดแน่เลยอ่ะ medic ขออนุญาตหนีก่อนละกันนะโอ้โห medic รู้สึกกลัวรู้ตัวอีกที medic ก็มาอยู่ที่นี่ได้ไงก็ไม่รู้เหมือนกันจริงๆแล้วผมเพิ่งโดนฉีกใบเออสัตวแพทย์มาตอนแรกก่อนหน้านี้ผมเป็นหมออย่างเป็นทางการนะแล้วผมก็โดนเอาออกเป็นที่เรียบร้อยอ่ะเนื่องจากเขาหาว่าผมนั้นเป็นหมอที่ดีเกินไปอ่ะดีจนคนไข้ที่เคยรักษากับผมทุกคนแทบเกือบตายกันหมดอ่ะบอกเลยว่าเป็นหมอที่ดีมากอ่ะเออพูดแล้วก็เศร้าเพราะว่าผมรักษาคนไข้ทุกคนดีกันมากเลยนะทำไมทุกคนคิดว่าผมรักษาไม่ดีอ่ะไม่มีใครใกล้ตายหรอกจริงๆเชื่อหมอได้เลยอ่ะแต่ถ้านึกถึงร้านเติม Robux ราคาถูกก็ต้องนึกถึงร้าน Salad Bux ร้านเติม Robux ราคาถูกเริ่มต้นเพียงแค่สามสิบห้าบาทเท่านั้นใช้เวลาน้อยที่สุดแค่ห้านาที Robux ก็เข้าแล้วระหว่างเติมก็เล่นได้อยากซื้อของใน Grow a Garden ก็มีหมดแถมยังมีบริการกด game pass map ต่างๆอีกเพียบเลยนะถ้าบอกว่ามาจากช่อง MaX TNP รับโค้ดไปเลยหัววางสุดแสนที่จะมุ้งมิ้งนึกถึงร้านดีๆต้อง Salad Bux ขอขอบคุณร้าน Salad Bux ด้วยนะครับผมที่เป็นสปอนเซอร์ให้เราในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมใครที่สนใจร้านเติม Robux ราคาถูกก็ไปใช้บริการอยู่ใต้ล่างคลิปได้นะครับผมแล้วก็ใครที่บอกว่ามาจากช่อง MaX TNP ก็รับไปเลยนะจ้าหัววานสุดแสนที่จะหล่อเท่ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเด้อโอเคสุดตอนนี้ medic ขออนุญาตไปช่วย dusekkar ก่อนเพราะตอนนี้หมอ dusekkar กำลังจะตายแล้วไม่ได้ในฐานะเราเป็นหมอเหมือนกันนะถึงแม้เราเป็นหมอเออหมอ dusekkar ก็เหอะหมอ dusekkar คอสเพย์เป็น medic มาช่วยแล้วคือแซบเลยเรียบร้อยอ่ะหนีไป dusekkar เดี๋ยวฉันจะให้นายยืม Death Ringer นายจะได้แกล้งตายได้เอาไหมเพื่อนไม่เพื่อนจะตายนะนายต้องอยู่มีชีวิตรอดต่อไป นายต้องรอดให้ได้เพื่อนเอ้ยผมให้โล่เขาก่อนซวยให้โล่ไม่ได้ติด cooldown ให้โล่เร็วให้โล่เร็วเขากำลังจะตายโอเคผมให้โล่เขาแล้วว่านี่ได้เวลา Uber Charge อะแค่นี้แกก็จะเป็นอมตะชั่วคราวแล้วโอ้โห Uber โคตรสั้นเลยเฮ้ยเกมจริง Uber เป็นสิบวิเกมนี้ Uber แค่ห้าวิให้ตายเหอะโอ้โหโดน nerf ไปเท่าตัวแต่เดียวเดียวเดียว แต่เดียวแต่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 เดียวหนีไปเพื่อนเราอุตส่าห์ zap โดนทัสเซอร์แล้วก็ killer เลยนะนายต้องหนีพ้นให้ได้หมอหมอ วี สองนั่นแหละ zap มันหนีไปเพื่อนเดี๋ยวเราจะ Uber Charge นายเองเราจะคอยรักษานายไม่ต้องห่วงเราให้ Deathslinger นายแล้วนายจะรอดแน่นอนนะเอา Deathslinger ไปเอา Deathslinger ไปเพื่อนอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายแกล้งตายไปก่อนโอเคผม Uber ให้เขาแล้วจะได้กันตายอ่ะปุ๊บนี่ไงโอเคเขายังรอดอยู่เขายังรอดอยู่เพื่อนหนีไปหนีไปเรียบร้อยรอดแล้วโอ้โหในที่สุด medic ก็สามารถเอาชีวิตรอดแล้วก็ปกป้องผู้คนได้แล้ว medic รู้สึกดีใจเหลือเกินอู้หูหูแต้ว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 แต่เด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 วมีดเดดูเซกาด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 เวอร์ชันเบียร์เป็น medic เฉยเลยเอาโหแล้วรอบนี้ medic เจอพับเพจจาก Five Nights at Freddy's เฉยเลยโอ้โหคนละเกมกันเลยอะโถเอ้ย medic จาก Team Fortress ทำไมต้องมาเจอเออตัวละครจาก Five Nights at Freddy's วะเนี่ยนายเกมผีแล้วเกมยิงปืนอะเพื่อนมันคนละแนวกันเลยมันเชื่อมกันได้จริงเหรอเออมันคงเชื่อมกันได้แหละขนาดเกมที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้มันยังเป็นแนว Dead by เลยแนววิ่งหนีฆาตกรนะเออมันก็เชื่อมได้หมดแหละเนาะตอนนี้แต่ที่รู้ตอนนี้ผมขออนุญาตเชื่อมเครื่องปั่นไฟก่อนละกันเฮ้ยผมว่ามันมีตัวอะไรแปลกๆกำลังยืนมองผมอยู่ผมว่าใช่โอเคมันพุ่งมาแล้วว้าโอ้ย medic เกือบตายให้ตายเหอะขออนุญาตเพจเลยละกันแกนะแกทำไว้แสบมากอย่างนี้ต้องโดนพลังแห่ง Uber Charge แล้วก็ยิง zap ไปก่อนโอ้โหเฮ้ย hitbox ปรับใหม่เป็นวงวงกลมเฉยเลยคนดูโคตรเท่อะเท่จัดและตอนนี้เดเกจะเอาชีวิตรอดได้หรือเปล่าเพื่อนสู้ๆนะเดี๋ยวหมอขออนุญาตเก็บเออหลอด Uber Charge แป๊บนึงตอนนี้หลอด Uber Charge หมอไม่พอมาต้องฮิวคนรอบตัวก่อนนะฮิวแบบเยอะๆเลยอะ medic รู้สึกเซ็งอะ medic เหมือนโดน nerf อะ medic ไม่สามารถฮิวใครได้แต่ medic สามารถทำให้ทุกคนอึดขึ้นได้แทนอะอย่างน้อยก็ไม่ได้แย่เพราะ medic ยังไม่ได้โดน nerf ขั้นสุดยอดถ้าโดน nerf ขั้นสุดยอดก็คงต้องใช้ปืนฉีดยาไล่ยิงคนแล้วแหละไม่ก็เอาเลื่อยไล่สับสับสับอะนั่นแหละวิธีของหมออะอู้หู้หู้ผมไม่ใช่หมอโรคจิตเลยเชื่อผมได้ฮ่าแน่นอนรับรองจากใบใบหมอผมได้ที่โดนเออยึดไปแล้วเอาแล้วแล้วตอนนี้ยูจิเกะนายห้ามตายนะเพื่อนอ่าผมให้ไปก่อนอะโอ้โห hitbox โนรีปรับใหม่เป็นวงกลมก็เท่อีกแบบนะครับเนี่ยและตอนนี้เกจะเอายังไงนายจะหนีพ้นหรือเปล่าและตอนนี้ก็มีคนโดนไล่ฆ่าผมนี่ zap ให้ก่อนเลยอ่ะเฮ้ยอัมบ้าใจเย็นเพื่อนนายจะล่าเขาแพ้เหรอพับเพจยานะเราก็แค่ medic เองเอาโอ้โหเฮลวี่นายอยู่ไหนหมอต้องการคอยช่วยเหลือหมออยากได้แซนด์วิชมากๆเพราะหมอกำลังได้รับบาดเจ็บคุยโดนโอ้โหโดนของปลอมมาโอ้โหภาพมัวด้วยโอ้โหโนรีปรับใหม่ภาพมัวด้วยโคตรน่ากลัวอะไรวะเนี่ยแล้วมันจะตีผมโดนอยู่แล้วช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้เฮลวี่ช่วยหมอด้วยหมอจะตายแล้วเฮลวี่เฮลวี่เป็นคนสาชา Demoman Soldier ใครก็ได้ช่วยทีหรือลูกเกาก็ได้อะเกาก็ได้ลูกเกาไปช่วยฉันทีอะหมอรับไม่ไหวแล้วหมอรู้สึกเหนื่อยไม่ก็ไอ้ spy ก็ได้มาจิ้มหลังมันทีอะอ้าวดีทูไทม์นายคือ spy ใช่ไหมนายมีมีดอย่างนั้นน่ะนายต้องเป็น spy แน่นอนฉันมั่นใจไม่นะยูจิเกน ยูจีเกตมายูจีเกตตายแล้วโอเคตอนนี้ตัวใครตัวมันของจริงผมปั่นไฟได้ไหมนะโอเคดูแล้วไม่น่าปั่นไฟได้เลยแหละถอยก่อนแล้วตอนนี้เขา warp หายไปเลยอ่ะหายไปไหนก็ไม่รู้อุ้ยอันนี้ตัวปลอมแน่เลยผมว่าเนี่ยตัวปลอมแล้วตัวจริงไปไหนอ๋อตัวจริงอยู่นู่นโอเคผมเห็นตัวจริงแล้วตอนนี้ขออนุญาตหนีเพนก่อนละกันเนาะอย่าทำร้าย medic เลย medic กลัวแล้วอ่ะโอ้ยโดนตัวปลอมตีโคตรเจ็บเลยขออนุญาตปั่นไฟละกันเนาะปั่นไฟดีกว่าล่าลาลาตัวปลอมแล้วไงผมไม่สนผมก็จะปั่นไฟอยู่ดีปั่นไฟเสร็จเรียบร้อยอ่ะอู้หู medic รู้สึกภูมิใจอ่ะโอ้ยตอนนี้รู้สึกกลัวอยากได้แซนด์วิชจากเฮลวี่เหลือเกินอ่ะตอนนี้เกมมันเล่นยากเหลือเกินไม่รู้จะช่วยไงแล้วโอ้ดูเซการสวัสดีเพื่อนนายเอ๊ะนายไม่เจ็บไม่ใช่เหรอแล้วนายทำไมทำท่าเจ็บแขนสงสัยโอ้ยโอ้ยผมเกือบโดนแล้วไงเมื่อกี้มันมีเออรถฟอร์รารี่ drift โผล่มาหาผมมันน่ากลัวมากแล้วตอนนี้อัมบ้าโดนระเบิดไปตู้มเรียบร้อยไปโกโก้ขาดไม่ต้องห่วงนะทุกคนเดี๋ยวหมอจะปกป้องทุกคนเองโอ้โหด้วยพลังแห่งชาวเยอรมันพลังแห่งชาวเยอรมันจะปกป้องพวกนายเองแต่ไม่ต้องแปลกใจทำไมเราไม่พูดเยอรมันเพราะเรานั้นเป็นเสียงแท็กภาคไทยไงล่ะผมคือเสียงแท็กภาคไทยก็เลยมาพูดภาษาไทยก็ไม่ต้องแปลกใจนะฮู้ฮู้แต่จริงๆผมเป็นคนเยอรมันนะจริงๆแล้ว medic มาจากเยอรมันนะครับผมสำหรับใครที่ไม่รู้จะจะอีอีถือว่าเป็น fun fact เล็กๆน้อยๆละกันวันนี้และตอนนี้ทูทามไม่ใช่ทูทามอ่ะผม zap ให้ทูทามเลยละกันไหนๆก็พูดถึงแล้วตอนนี้เขาก็ปาดาวใส่แต่ว่าแย่แล้วเพื่อนเพื่อนหนีไปเพื่อนไม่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 นายอย่าตายนะ don't die don't die เดี๋ยวเรา uber charge ให้ uber charge แค่นี้แกจะเป็นอมตะแล้วแค่นี้แกก็ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นเอาเฮ้ย uber charge หมดฤทธิ์แล้วโอเคเพื่อนตัวใครตัวมันเราช่วยได้แค่นี้แหละไปแล้ว bye bye หมอดูเซกาไม่รู้จะช่วยยังไงนี่ขนาดดูเซกาคอสเพย์เป็น medic นะเนี่ยถ้าเราได้เป็น medic จริงๆจะขนาดไหนวะเนี่ยเอาแล้วตอนนี้เหมือนสถานการณ์ท่าทีไม่น่าดีแล้วเขา warp ไปไหนเนี่ยหุ้ยแล้วเขาพุ่งใส่เลยโอ้โอ้น่ากลัวมากอันนี้ตัวจริงใช่ไหมเอาตัวจริงอยู่นู่นนี่หว่าเดี๋ยวผม zap ก่อนละกันเนาะเอาเฮ้ย zap ไม่โดนด้วยเพื่อนเพื่อนโอ้ยแย่แล้วแล้วมันล่าผมทำไมวะเนี่ยผมโดนล่าช่วยด้วยช่วยด้วยโอเคตัวจริงมาไปล่าคนนู้นแทนแล้วไม่แล้วเพื่อนเพื่อนจะตายนะเดี๋ยวเราให้โล่นายอ่ะเราให้โล่แล้ว uber charge ไปหนึ่งทีแล้วก็จบเกมแล้วนะครับผม จี จี well played กันเลยทีเดียววู้ฮู้แค่นี้ฉันก็หลอนแล้วอ่ะหวังว่าจะได้ใบจบหมออย่างเป็นทางการแล้วนะเอาใบมาให้ฉันเดี๋ยวนี้ฉันจะได้ไปรักษาคนไข้ต่อ <laughs> รักษาคนไข้แล้วนะไม่เจ็บหรอกอาเพชจุ่มคอ